สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง ดาวโจนส์งวดประจำวันอังคารที่ 25 พฤษภาคม 2564 นะคะ แต่ว่ามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าผลออกอะไรบ้างนะคะสำหรับฮานอยปกติปิด 39814 พี่น้องให้ไม่มีนะคะ 98 อันนี้พลาดไปเนาะสำหรับดาวปกติ ทุกวันนี้ให้นะคะ 14 ให้บ่อยมาก 14 แต่เมื่อวานนี้ไม่ได้ให้ 14 พลาดไปนะคะ ปกตินี่ 14 นี่แทบจะลงให้ทุกวันทุกวันนี่ค่ะ วันศุกร์ก็ให้ 14 พฤหัสก็ให้ 14 อาทิตย์ที่แล้วให้ 14 ทุกวันไม่มาสักทีนะคะ พอเมื่อวานนี้ไม่ให้ไม่ลง 14 มา 14 เลยนะคะ อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ที่ดาวปกติพลาดไป ทีนี้ดาว VIP ดาว VIP ออก 65611 ค่ะ 65611อ๋อพี่น้องให้ 50 52 58 นะคะ ข้ามเป็นวักๆเลย แต่ว่าได้ 11 เนาะเข้ารูด 11 นะคะ ใครที่รูด 11 ใครที่รูด 1 นะคะ ส่วนจับคู่พี่น้องก็เลือก 1 มาให้แค่ 3 คู่นะ 10 13 14 ข้าม 11 ไป ก็ไม่คิดว่าจะเบิ้ลนะคะ แต่ว่าส่วนมากสมาชิกก็จะรูดกันอยู่แล้วเนาะช่วงนี้ดาว VIP นี่เข้าติดต่อกันมา 6 วันแล้วนะคะ 6 วันติดๆแล้ว เดินดีมากเลยค่ะสำหรับดาว VIP ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันอังคารที่ 25 พฤษภาคมนะคะสำหรับวันอังคารพี่น้องให้เด่น 8 นะคะสำหรับดาวปกตินะ จับคู่ก็จะมี 85 86 87 88 97 99 13 56 แล้วก็ 76 นะคะ 3 ตัว 797 899 585 685 599 แล้วก็ 113 นะสำหรับ 3 ตัวนะคะ พี่น้องให้เน้นรูดไปที่ 8 ส่วนจับคู่พี่น้องเลือกให้ 1 2 3 4 คู่นะคะ 8 8 5 8 6 8 7 8 8 เนาะ97 99 นะคะ อันนี้พี่น้องเลือกให้ตามนี้นะ ถ้าใครไม่อยากรูดก็วัดดวงจัดตามนี้ก็ได้นะคะสำหรับดาวปกติ ทีนี้ดาว VIP ดาว VIP พี่น้องก็ให้เด่น 8 เหมือนกันค่ะ จับคู่นะคะมี 83 84 85 63 64 65 6 7 4 7 5 แล้วก็ 35 นะคะสำหรับดาวปกติ อันนี้สำหรับดาว VIP นะจะ 3 ตัว 684 674 853 แล้วก็ 683 นะคะสำหรับ 3 ตัวนะ จัดทุกตัวเลยนะคะอันนี้ก็ 9 ชุดหรือใครรูด 8 แล้วก็รูด 8 ไปนะแล้วก็มาจับเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็ 1 2 3 4 5 6 6 ชุดนะคะอันนี้เพิ่มตัวคู่มานะคะส่วนดาว V ส่วนดาวปกติก็เหมือนกันนะถ้าใครรูด 8 แล้วก็มาเพิ่ม 9 7 9 9 1 3 5 6 7 6 หน่อยนะอันนี้เป็นตัวกันเพิ่มมาแต่พี่น้องชอบมากเลยนะคะ97 กับ 99 เนี่ยเขาคู่กันนะสำหรับหน้าบวกค่ะ ก็คู่กันด้วยนะ จัดเลยค่ะ เซตนี้หรือถ้าไม่รูดก็จัดเซตนี้เลย9ชุดนะคะ9ชุดมีเบิ้ล2ตัว9 2 18เบิ้ล2ตัวก็จะเหลือแค่16เอง1 2 3 4 5 6 6 2 7 7 2 14 15 16ชุดค่ะ ถ้าจะวัดดวงตามนี้เลยนะคะสำหรับดาววันอังคารพี่น้องก็หวังว่าจะไม่พลาดเนาะสำหรับดาวปกติส่วนดาว VIP นี่เราก็ เดินดีต่อเนื่องมากๆเลยนะคะช่วงนี้ 7-6 วันติดแล้วนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแนวทางทุกๆแนวทางก่อนนำไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูก่อนพิจารณาก่อนก็ได้เนาะว่าจะนำไปใช้ไหมนะคะวันนี้พี่น้องลงให้ช้านิดนึงเลทหน่อยนะคะเพราะว่าไปธุระข้างนอกมานึกว่าจะไม่ได้ลงแล้วก็คิดอยู่ว่าถ้าไม่ลงคลิปก็จะ ลงให้ที่ชุมชนนะคะโพสต์ให้ที่ชุมชนแต่คิดว่าน่าจะทันค่ะเพราะว่าก็ปิดช้าอยู่เนาะก็ยังมีเวลาอยู่ใช่ไหมคะก็พี่น้องก็เลยรีบทำคลิปลงให้นะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงและเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ